สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่ามานำเสนอให้ชมกับรถกระบะสี่ประตูนะคะ ซึ่งรถยนต์คันนี้นะคะ รถพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ ถึงอายุจะเยอะหน่อยแต่ว่าสภาพยังดีนะคะทุกท่านเจ้าของเดิมดูแลรักษากันเป็นอย่างดีเลยค่ะ รถกระบะตัวท็อปนะคะ Isuzu Dmax สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ นะคะ เป็นรถ สี่ ประตู ปี ศูนย์สี่ เครื่องเกียร์ปกติช่วงล่างดีค่ะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบสมบูรณ์ทั้งระบบ ลงแม็กเรียบร้อยนะคะ พวงมาลัย power ค่ะ แอร์แบ็กอยู่ครบ รถสภาพแบบเดิมบางค่ะ น็อตไม่ขยับ พร้อมขับ พร้อมเติมน้ำมันกลับได้เลยค่ะ เอกสารมีครบ เกียร์ธรรมดาค่ะ พวงมาลัย เอส อาร์ เอส นะคะ แอร์แบ็กยังอยู่ค่ะทุกท่าน ภายในเบาะสภาพสวยไม่มีรอยฉีกขาดค่ะ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะคะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ราคาเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาท พิกัดนัดดูรถในอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ โทรคุยโทรนัดโทรอัปเดตสถานะของรถก่อนนะคะ และแนะนำให้เดินทางไปดูตัวรถด้วยตนเองนะคะ จะได้ตรวจสอบสภาพรถพร้อมเอกสารให้ชัดเจนกันด้วยนะคะ แอดมินไม่ใช่ผู้ขายค่ะ เพียงนำเสนอให้ท่านได้รับชมกับข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้น จึงต้องใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรผู้ขายไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ